อันนี้ขอเป็นตัวแทนนะคะเดี๋ยวแจ้งแจ้งน้องว่า
ครับ ครับ
อันเนี้ยจะเป็นช่อ donate จากจากพี่ๆแฟนคลับทุกคนทั้งทั้งอยู่ใน stream live อยู่ทุกคนแล้วก็อยู่หน้าเวทีด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นช่อ donate จากทีมพลังรักของนุกค่ะ ที่มีให้ทุกคนแล้วก็เป็นป้ายนะคะ แสดงความยินดีกับ ซี อี โอ ที เอ็น ดี List ค่ะ
โอ้ไม่แบ่งครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณพี่พี่ FC ทีมพลังรักทุกคนเลยนะครับผมที่อันนี้จากทางบ้านด้วยเนาะรวมๆกันเพื่อที่จะ
ใช่ค่ะใช่ใช่เป็นแฟนคลับทุกคนเลย
รวมเป็น donate รวมเอามาให้กับนุกในวันนี้
อันนี้ก็แสน
แสนหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ อันนี้แสน
อู้
ใช่
พี่มีอีกไหมพูดเล่นพูดเล่นน่ารักมากนะครับพี่ๆนอกจากพี่ๆ FC แล้วก็ต้องขอบคุณเปรียบเสมือนแบบเป็นพลังอีกหนึ่งพลังแล้วก็เปรียบเปรียบเสมือนเป็นสะพานแล้วกันให้กับพี่น้อง FC ทุกท่านได้มอบให้กับนุกนะครับขอบคุณทีม support ธนดลด้วยนะครับขอบคุณครับ แล้วก็ที่ที่อยู่ในห้องด้วยที่เซอร์ไพรส์ในวันนี้
อ่ะ
น่ารักมากๆขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
อันนั้นจะเป็นเซอร์ไพรส์จากทีม ขอบคุณค่ะ
ครับยี่สิบเจ็ดปียี่สิบเจ็ดปีแล้วก็น่ายี่สิบเจ็ดนั่นแหละครับก็จะจะสร้างสรรค์ผลงานเพลงให้มันมีคุณภาพมากขึ้นสิ่งไหนที่ไม่เคยทำก็จะตั้งใจทำเพื่อที่จะให้ทุกคนที่อยู่ข้างหลังเราแม้ทั้งพ่อแม่แม้ทั้งพี่ๆ FC ทุกคนรวมถึงพี่ๆทุกคนด้วยได้มีความสุขแล้วก็ได้ปลื้มใจกับน้องชายคนนี้ขอบคุณมากครับ
ก็อย่าลืมว่าฟ้าเพิ่นได้เตือนมาสิเกิดอีหยังก็สร้างให้จับมือกันอย่างต่อไปเด้อร้องได้ไหมเธอบุญนำพาวาสนาบ่ช่วยที่ป่วยก็บ่หายจากที่ไหนก็บ่หาจากหาก็สิหนีจากดีก็เสียไรขอได้อย่าพาให้บททดสอบของเทวดา